ออกมาจากห้อง ดำปื้อๆ อยู่ผม เลี้ยวไป ดำปื้อๆ อยู่ มันแม่นนกอิหยังถือบ่ได้ครับ คือดำจั่งซั่น นกอิหยังบ่นี่ แอบนกไว้ครับผม ได้ตัวหนึ่งอะ แต่ว่าได้ด้วยแห้ว เนี่ยน่ะ ดิ้นอยู่ มันนกอิหยังบ่นี่ นั่นน่ะ ดิ้นแฮงๆ แมว เดี๋ยวสิไปพาไปเบิ่งนะครับเด้อ มันนกอิหยัง ออกมาจากห้อง ผมเลี้ยวมาจากห้อง เห็นแอบนกไว้ ดำปื้อๆ ยังเสียงขันคราวหนึ่ง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ มันเป็นนกอิหยัง ผู้ใดคือนกเขาคือเป็นสีนั่น มันพ้อของแท้เด้ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งแป๊บเดียว คักบ่บาด <laughs> แม่มึง นกแม่มึง คักบ่ครับผมบาดนี้ อยู่อูดปูด แดงใจไว โอ้ย ผมว่ามันนกเขาพี่น้องเอ้ย แม่ม ขนแดงใจไว เดี๋ยวเอาลงมาลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ โอ้ ตาย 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 ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้พี่น้อง โอ้ย ระวังนะครับเด้อ ผมเข้าไปในห้องครับผม ไปอาบน้ำคราวหนึ่ง เนี่ย ไข่ผมจนมีอะไรแล้วนกตัวดิน โอ้ย เป็นไงบาดนี่ ขันบ่เนาะ นี่แหละครับ เหตุการณ์ที่บ่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นนี่แหละครับผม กระปูดเขาพี่น้อง ดีมันดี ดีอยู่ครับ นกกันบ้านนั่น แต่วันนี้นี่ ขันบ่ขันก็แต่ว่าฮู้แล้วครับบาดนี้ อึ๊บ โอ้ย จากป่านะ แม่ง เขาไปอาบน้ำคราวหนึ่งครับผม แอบนกไว้ โอ้ อาจารย์เผลอว่าไรตัวนี้ <laughs> โอ้ย คือเป็นสิ เรียบร้อยแล้วครับผม เซาเงียบๆ บ่นก เผลอบ่ได้ อาจารย์บ่ได้เผลอบ่ได้เลย ตัวการครับ อุ้ย นกดิ้นจนหางขาด หางหัก หมดกี่วินาทีเลยครับ ไปอาบน้ำสิประมาณ 5 นาที 6 นาทีนะครับ ออกมาเจอสั่งบังเลย แม่ม เต็มๆ เลยครับผม ขันบ่เนาะอาจารย์นกบาดนี่ นี่ ว่ามันหยุมใส่เราบ่นี่ เอ้ย หยุมซื่อหัว ไต่คางหน่อยหนึ่งครับผม คางบาดอยู่ นกแอบ โอ้ แม่ม ไต่คางครับ ข้างปีกครับหน่อยหนึ่ง มีบาดแผล โอ้ มึงเฮ็ดคักแท้วะ ฮะ สิขันมันนกบาดนี่เนาะ นกกระปูดเขานี่ขันบ่เนาะครับ ตาแดงแก่ไว แม่ม งานเข้าบ่แง่เด้อบาด โอ้ย โอ้ย ไปอาบน้ำซะแล้วครับผม แอบไปเนาะ ผมว่าแล้วนกกระปูดบินอยู่เพ่นพ่านหลายโพด โอ้ บ่มีคำเว้าเลยอาจารย์ แจ้งได้ว่า ขันบ่เนาะครับผม ขันอยู่เนาะ นกมัน เพราะว่ามันบาดน้อยเดียวหนึ่ง มีฮอยบาดอยู่แก้ม อยู่ข้างแก้ม มีเลือดออกอยู่ครับ กับปีก ป้าโธ่ คักแท้อาจารย์ ไม่ใช่เหรอฮะ ตาย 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 ขนหางขาดหมด โอ้ เผลอบ่ได้เด้ออาจารย์เลย ใจเย็นลูก ใจเย็น ใจเย็น สะพูดเล่นนกเขา ต่อนกเขา ระวังให้ดีครับ ไอ้ตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่สุดเลย แหลวตัวหนึ่ง แหลวนี่ก็ถืกหลายเทื่ออยู่ เฮ็ดให้นกเสียมาหลายตัวแล้ว ครับ กระปูดมาเข้าอีกบาดนี่ มาเครียดแฮงเหรอ โอ้ย แอบนกไว้ครับ ไปอาบน้ำ กลับออกมาเหลียวเบิ่ง เหลียวนก เห็นแต่นกติ่งๆ เหลียวสีดำๆ มันก็สิผิดสังเกตอยู่ดอก ก็สิตัวใหญ่แท้ดำแท้ ไปเบิ่ง กระปูดเขา โอ้ย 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 เครียดแฮงแท้อาจารย์ เอ้า เจ้านกออกกันบาดนี่ ใจเย็นลูก ใจเย็น โอ้ย นี่เขาบอกเลย แดงแค่ไว้ โธ่ เครียดคักแท้วะ ปวดหัวเลยผม นกแอบครับ คันมันนกต่อนี่ เต็มที่เลยนกแอบ <laughs> โอ้ย อาจารย์ ระวังเลยครับผม เผลอบ่ได้ครับ นกกระปูดนี่เผลอบ่ได้ โอ้ ออกมาเต็มๆ เลย นิ่ง มีเลือดย้อยอยู่ข้างแก้มหน่อยหนึ่ง เอ้า ผ่านนกกระปูดไปเลยก็ถือว่าเก่งแล้วมัน เอ้า เดี๋ยวนกออกกันครับผม สูนคักแล้ว ประมาณนี้แหละครับผม